คุณวันเสาร์ครับในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับถามในเรื่องการงานก็ต้องบอกนะครับการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเคยเจริญก้าวหน้ายังไงก็เจริญอย่างนั้นนะครับไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลยไม่มีปัญหาอะไรเข้ามาวอแววอแวให้การงานสะดุดเลยนะครับ ถามถึงเรื่องเงินเงินทองทองก็ต้องบอกนะครับเงินเงินทองทองก็ยังดีอยู่นะครับมีกินมีใช้ไม่เดือดร้อนเลยนะครับถึงแม้นะครับภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยมันจะดูท่าทางไม่ดีนะครับแต่คุณวันเสาร์ก็รู้สึกว่าไม่ได้รับผลกระทบอะไรพวกนี้มากมายนักนะครับก็ดูแล้วกินอยู่อะไรสบายนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับส่วนในเรื่องความรักนะครับโดยเฉพาะความรักคนโสดก็ต้องบอกนะครับเดือนนี้นะครับอาจจะมีใครสักคนนะครับเข้ามาในชีวิตคุณนะครับดูลักษณะท่าทางก็ดีด้วยนะครับแต่งเนื้อแต่งตัวดีบุคลิกภาพก็ดีพูดจาก็เพราะนะครับดูแล้ว มีเสน่ห์แต่ให้ระวังให้ดีนะครับดูแล้วคนที่เข้ามาในเดือนนี้ประเภทขาจรนะครับขาจรหมายความว่าไงนะครับจรเข้ามาได้แล้วก็จรออกไปได้เช่นเดียวกันนะครับดูแล้วแบบไม่ได้คิดจะอยู่อะไรกับเรานานๆนะครับเข้ามานะครับดูแล้วอาจจะประเภทหวังเนื้อหวังตัวนะครับมีความสุขกับเนื้อกับตัวเรานะครับโดยเฉพาะคุณผู้หญิงให้ระวังเนาะคนพวกนี้ไม่ได้อยู่กับเรานานๆนะครับได้สิ่งที่เขาหวังแล้วเขาก็จากไปนะครับส่วนความรักคนมีคู่ก็ต้องบอกนะครับคนมีคู่เนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยเออคู่ดีนะครับคู่ดีนะครับเข้ามาเนี่ยนะครับดูแล้วศีลเสมอกันด้วยเนาะมีความเหมาะสมกันนะครับเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลทั้งเรื่องการงานการเงินและก็ความเป็นอยู่ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าจะมีคุณวันเสาร์บางคนนะครับที่แบบโชคอาจจะไม่ดีนิดนึงนะครับเดือนนี้คู่เนี่ยมีแนวโน้มเนี่ยดีแตกนะครับถามว่าดีแตกยังไงนะครับก็ต้องบอกนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเลิกงานห้าโมงก็ขับรถกลับบ้านเลยนะครับกลับบ้านมากินข้าวกับลูกๆกับภรรยามาสอนการบ้านลูกนะครับ แต่เดือนนี้นะครับคู่ของคุณวันเสาร์บางคนอาจจะเปลี่ยนไปนะครับแทนที่ห้าโมงจะกลับบ้านนะครับกลับไปเที่ยวเตะไปคาราโอเกะไปผับไปบาร์ต่างๆนะครับกว่าจะกลับอีกทีนู่นเที่ยงคืนนะครับกลับมานะครับทั้งกลิ่นเหล้ากลิ่นบุหรี่หึงเลยนะครับแถมมีกลิ่นน้ำหอมสาวๆติดมาด้วยนะครับโอ้โหเดือนนี้นะครับระวังให้ดีนะครับคุณวันเสาร์ถ้าแฟนเนี่ยครับเริ่มมีอาการแบบนี้นะครับรีบเคลียร์เลยนะครับไม่อย่างนั้นนะครับปัญหาเนี่ยบานปลายเลยนะครับ รวยๆเฮงๆนะครับเงินทองไหลมาเทมาไม่หยุดเลยนะครับ